วันนี้มาทำเมนู ต้มยำกุ้ง ใส่หมูด้วยใส่เห็ดด้วย ต้มยำรวมมิตรไปเลยอ่ะ สไตล์ย่าคือชอบอะไรมีอะไรก็ใส่ไปเลย วันนี้มาชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาทำเมนูต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งใส่หมูหน่อยนึง มีหมูอยู่หน่อย กุ้งมันน้อย ย่ากลัวไม่พอ ย่าก็จะใส่เครื่องต้มยำก่อน หันไปไหน เนี่ยตะไคร้ค่ะ แล้วก็หอม เดี๋ยวเอาใบมะกรูดทีหลัง ยังไม่ได้หยิบใบมะกรูดจากตู้เย็น ใบมะกรูดก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ใส่ชุบคนอไปก่อน เดี๋ยวใบมะกรูดก่อน ย่าเอาใบมะกรูดใส่ตู้เย็นไว้ หลายวันแล้ว วันนี้ก็ไม่ได้ซื้อสดๆมา มีแต่ล้างแล้วใส่ตู้เย็นไว้นี่ไง มันไม่ค่อยสดเท่าไหร่ก็ใส่ไปเถอะ ฉีกใส่ไปเลยเขาล้างแล้ว มันก็หอมเหมือนกัน ก็มีกลิ่นอยู่นะ กุ้งน้อยย่าก็จะปนหมูไปหน่อยนึง ทีนี้ ย่าก็จะใส่ ปรุงรสไปเลย ใส่ชูรสหน่อย ชามร่วงเหมือนเดิมเลย เปิดตู้ชามร่วง ใส่ชูรสไปสักครึ่งช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็เอาทัพพีก่อน นี่ก็เดี๋ยวจะใส่หมูก่อน หมูมันแข็ง หมูมันไม่ค่อยแช่ตู้เย็นไว้ไงย่าไม่ได้ออกมา เนี่ย หยิบใส่เถอะเพราะมีน้ำใส่หมูไปก่อน เพราะจะกินพวกนี้วันอาทิตย์ไงวันนี้วันเสาร์ กินพวกนี้อีกวัน หั่นชิ้นใหญ่อะไม่หั่นชิ้นเล็กอะ ทีนี้ก็จะปรุงรสเลย น้ำมะนาวก็บีบไปแล้วลูกละ2 บาทมะนาวถูกเข้ามาหน่อยละ มะนาว เดี๋ยวย่าจะใส่จะครึ่งก่อน เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไป แล้วทีนี้ก็รอให้เดือด ค่อยใส่กุ้งเพราะใส่กุ้งนานๆแล้วเดี๋ยวกุ้ง สุกมากแล้วมันไม่อร่อยไง ก็เดือดแล้ว หมูแล้วช้อนฟองอ่ะ ฟองเยอะเลยอ่ะหมูอ่ะ ไม่ได้ลวกน้ำก่อน เพราะกุ้งไว้ใส่ทีหลังอ่ะ อย่าใส่น้ำตาลกรวดนะ ลองใส่น้ำตาลกรวดมั้งสิ ใส่ไปก้อนนึง น้ำตาลกรวดที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวไง ให้ตัดใส่ให้มันเป็นตัด สามรส เอาตัดเนี่ย มะนาวหน่อย เดี๋ยวให้น้ำตาลกรวดเขาละลายก่อน ค่อยชิม พอต้มยำต้องใส่น้ำตาลหน่อย ออกเปรี้ยวหน่อยเดี๋ยวดูชิมที่เปรี้ยวยัง เดี๋ยวค่อยใส่พริก วันนี้จะทำน้ำข้น ใส่มะนาวอีกหน่อยเถอะ เนี่ย ซื้อพริกเผามาเนี่ยวันนี้จะทำน้ำข้นเนี่ย เครื่องต้มยำเนี่ย น้ำตาลยังไม่ละลายน้ำตาลกรวด ย่าซื้อมาย่าก็ไม่รู้มันเป็นน้ำพริกมั่ง ใช่เป็นน้ำพริกเผา ทำปรุง ทีนี้ก็จะ มีเห็ดด้วยย่า จะใส่เห็ดด้วยเนี่ย เห็ด มีเห็ดเข็มทองเห็ดอะไรอีกสองอย่างไม่รู้ย่าเรียกไม่ถูกจำได้แต่เห็ด เข็มทอง โอ้ขุนบอกให้ออกมาตำพริกขี้หนูให้หน่อย ย่าก็ใส่พริกเผาไปเลยเนี่ย ใส่เลยไม่รอแล้วทีแรกว่าจะใส่ทีหลัง ไม่รอแล้วใส่เดี๋ยวใส่พริกขี้หนูด้วยพริกเผาก็คงไม่เผ็ดหรอก แล้วเดี๋ยวใส่พริกขี้หนูหน่อย ใส่เลยแล้วกุ้งใส่ทีหลัง ต้มยำมันง่ายเราจะใส่อะไรก่อนก็ได้ พริกขี้หนู ย่าเอารสจัดหน่อย แต่ย่าไม่ใส่นมอ่ะ ทีนี้ก็จะใส่เห็ด ใส่เห็ดเลย นี่เห็ดเข็มทอง ใส่หมดเลย เดี๋ยวใส่กุ้งทีหลัง ต้องชิมรสอีกรอบ กุ้งโลนึง เยอะมากอ่ะ ทั้งหมูทั้งกุ้งแต่กุ้งย่ำได้ปอกเปลือกอ่ะตัดหัวออกเฉยเลย ใส่เลยดีกว่า กุ้งมันไม่เละเพราะว่าไม่ได้ปอกเปลือก ใส่หมดโลเลยอ่ะ
แม่โคตรเกลียดระบบยิงปืนแม่งเลยว่ะ
ลืมปิดประตูไง ไอ้ลมพัด แก๊สไม่แรง ไปปิดประตูก่อน ย่าจะต้มรสแซ่บๆเผ็ดๆรสจะจัดหน่อย ใส่พริกขี้หนูหน่อยเถอะ เอารสจัดๆเลย ทีนี้พอเดือดเราก็ชิมรสอีกรอบ พอน้ำกุ้งน้ำอะไรออก ก็ใส่กุ้งใส่อะไรไปเรียบร้อยแล้วใส่พริกเผากับพริกขี้หนู รสชาติเดี๋ยวต้องชิมก่อน รสชาติ พอเดือดอีกรอบนึงก็ใช้ได้แล้ว ถ้ามีนมใส่ก็เป็นน้ำข้นไปเลย แต่นี้ย่าไม่ค่อยชอบกินนม ก็เลยใส่พริกเผาอย่างเดียวอร่อยแล้ว เปรี้ยวกำลังดีเลย อันนี้ก็จะโรยผักชี โรยผักชีต้นหอมเทไปเลย อันนี้เป็นผักชีฝรั่งกับผักชีไทย หั่นใส่แก้วไว้ไง แล้วก็มีต้นหอมด้วย ย่าก็จะโรยไปเลย ต้นหอมหน่อยหนึ่ง ใส่โรยไปเลย อันนี้พอเดือดก็ใช้ได้เลย พอรสชาติดีแล้ว พอเดือดก็ตักใส่ถ้วยเลย เยอะมากเลยเต็มกระทะเลยอ่ะ พอต้มให้ลูกๆเขากินด้วย ไม่ได้กินคนเดียวแล้ววันนี้ เขาให้ตังเรามาใช้เราก็ต้องต้มให้เขากินบ้าง ทีนี้ก็รอเดือดย่าก็จะตักใส่ถ้วยกินสักถ้วยหนึ่งรอเดือดก่อนเพราะว่าสุกแล้ว รอเดือดอย่างเดียว ก็เสร็จแล้วน้ำเดือดแล้วก็ย่าก็ตักมาถ้วยนึงเนี่ย ย่าจะ กินเลยเนี่ย วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดือดพุกพรุ่งเลยนี่เดือดมาก